เล่มเขียวมอเตอร์ไซค์หายไม่ต้องตกใจทำใหม่ง่ายๆ ภายใน 1 วันสำหรับใครนะครับที่ทำเล่มเขียวมอเตอร์ไซค์หาย หรือที่เรียกว่าสมุดคู่มือประจำตัวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าเกิดมันหายขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับแต่ไม่ต้องตกใจครับผมเพราะมีขั้นตอนง่ายๆในการทำใหม่เพียง 5 ขั้นตอนเท่านั้นเองครับขั้นตอนที่ 1 ให้ทำการแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านท่านให้เรียบร้อย 2. หลังจากนั้นให้นำใบแจ้งความพร้อมบัตรประชาชนตัวจริง และสำเนาเพื่อไปแจ้งที่กรมขนส่งทางบก และในกรณีที่ไม่ได้ไปด้วยตัวเองนะครับ ให้นำหนังสือมอบอำนาจกรณีให้ผู้อื่นไปแทน พร้อมสำเนาบัตรประชาชน และอากรสแตมป์10 บาท หรือถ้าเป็นนิติบุคคลต้องใช้หนังสือรับรองบริษัท หรือสำเนาบัตรกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม 3. เดินทางไปที่กรมขนส่งทางบกในจังหวัดที่ทำการจดทะเบียนที่แผนกทะเบียน 4. รอเจ้าหน้าที่เรียกและดำเนินการตามขั้นตอน 5. รับเล่มใหม่ที่ได้มา โดยจะมีตาประทับว่าออกแทนเล่มที่สูญหาย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านได้เลยครับ โดยในเรื่องของค่าบริการนะครับสำหรับค่าสมุดเล่มใหม่จะอยู่ที่ 50 บาท และค่าคำขอ 5 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 55 บาทครับ แล้วในกรณีที่เล่มเขียวมอเตอร์ไซค์หาย แล้วหากตำรวจขอตรวจสอบ แล้วไม่สามารถแสดงให้ดูได้ จะมีความผิดตามราชบัญญัติรถยนต์ พศ 2522 ตามมาตรา 42 บทกำหนดโทษมาตรา 60 มีค่าปรับอยู่ที่ 200 ถึง 1,000 บาทนะครับ และนอกจากนั้นยังมีความสำคัญต่อการต่อพรบอีกด้วยนะครับ รู้อย่างนี้แล้วนะครับผมก็ควรกลับไปเช็คเล่มเขียวของคุณให้ดีนะครับว่าหายไปจากรถหรือยัง ฟังมาถึงตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารรถเปิดตัวใหม่และข่าวที่น่าสนใจนะครับสามารถกดติดตามเพจรวมถึงเว็บไซต์ของ Motofiix ไว้ได้เลยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารอัปเดตทุกวันแน่นอนครับ